ธนาคารอมสินจัดพิธีจับรางวัลกิจกรรมส่งเสริมการตลาดกินฟรีบินฟรีช้อปปิ้งฟรีสำหรับบัตรเครดิตธนาคารอมสินอีคอมเมิร์ซครั้งที่2ครั้งที่3และครั้งที่4โดยนายพัชรพงศ์อนอนสิริพรผู้ช่วยผู้อำนวยการธนาคารอมสินเป็นประธานในพิธีจับรางวัลพร้อมด้วยผู้บริหารธนาคารร่วมเป็นกรรมการในการจับรางวัลให้แก่ผู้โชคดีครั้งละ250ราบรางวัลรวมทั้งสิ้น750รางวัลและผู้ส่งคุณวุฒิ3ท่านร่วมเป็นสักขีพยานโดยรางวัลของแต่ละครั้งได้แก่รางวัล 1,000บาท50รางวัลรางวัลที่2บัตรกำนัน MK Restaurant มูลค่า500บาท100รางวัลรางวัลที่3โค้ดสวนรดรา a า a d มูลค่า500บาท100รางวัลกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเป็นประจำทุกเดือนตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์ถึงวันที่31ธันวาคม2563โดยยอดใช้จ่ายพันบาททุก500บาทจะได้รับ10ในการลุ้นรางวัลสุดพิเศษตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ที่เว็บไซต์ www.gsb.or.th